สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาจากกินข้าวนำยายแก้ว แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ตำเมี่ยงแต่เช้า ตำแจ่วกะมา กล้วยกะมี ผักแกล้มกับผักกระถินกับลวกยอดอีลำพี่น้อง มาจากกินนำกัน มาลูกหลามา กินข้าวกับลูกชายหลา ลูกชายหลาบ่ไปโรงเรียน บ่สบาย ก่อนอื่นก็ซดแกงหน่อไม้ก่อน
เอ๊ะ มันมีเห็ด
เห็ดดอกหนึ่ง โอ้ย ยุง ยุงสิมากัดหน้าผาก
ยายใส่น้ำปลาหรือซอส
น้ำปลาครับ
โอเค ยาย
ยอดอีลำอ่อนๆ พี่น้อง ยอดน้องลำ เว้าบ่ม่วน
คือไข่ไก่อะ
ไข่ปิ้ง หน่วยเดียว
เหลือหน่วยเดียว
อยากกิน ผักกระถินพี่น้อง โอ้ย มันหน่วยใหญ่เลยเนาะ
หน่วยใหญ่ผิดปกติ เหี่ยแล้ว ลูกเจี๊ยบจ้า ลูกเจี๊ยบตกน้ำ
บ่หลาย แกงหน่อไม้ใส่ฟักทอง แนวกินหลานชาย ไข่
ไข่ กับ ไข่หนอง
<laughs> เอิ้นไข่หนอง ไข่ดาวมันสิบ่ได้กินจักเทื่อ ส่งงวดบ่เบิดไข่ดาวพี่น้อง เอิ้นไข่หนอง ไข่ซื้อก็ได้ดาว
ปลาตั้งตายบ่ตั้งมา
บ่ตุย ยายไปปล่อยเหรอ ไปอีเดินบักหลาย
ปล่อยมันแล้วบ่
ตายแบบไปอีเดินมา ไปปล่อยมันไข่ ยอดก็มี ข้าวก็ติดมือ
อีดีน้ำมันไหล
โอ้ ลูกโดด
นี่ไปไสเนี่ย
หึ
จะไปไส
บ่ไปไส
ปกติใส่กางเกงยีนนึกว่าไปไส
บ่ไปไส หน่อไม้สังไพรอ่อนๆ พี่น้อง เอาแต่ยอดมัน กกมันก็เฮ็ดหน่อไม้ดอง
เย็น
แช่ตู้เย็น
เฮ้ย
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอามาไป เออ จ้ำกินไป
เป็นหยังบ่
เออ พ่อ
มันสวยบ่
ปีนขึ้นก็
อิหยังยืด
ไข่ขาว
คนลื่นเลย
ยังเหรอ
อืม
ยัง
มันมีหยัง
น้ำปลาแซ่บบ่
แซ่บแต่ว่าบ่เค็ม
น้ำปลานั่นเด้
ฮะ
น้ำปลาเพิ่นแถม
นี่ก็
น้ำปลาเพิ่นแถมมา
แถมหยัง
มื้อเราไปซื้อข้าว บ่เค็มแม่นบ่
แม่น ได้ ยังดำ เอาไปดำ อย่าแย่งกันดำ
ใส่เกลือมันแหละ
เขินว่าไก่ยังเนาะ ไก่ซุมบี้
อิ่มแล้วพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฮักพี่น้องทุกคนเด้อ บ๊ายบาย